ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ โอ้แดดฮ้อนนะพี่น้อง ครับมื้อนี้วันจันทร์ที่ 8 เมษายน 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมภาพมาสรุปโค้งสุดท้าย ลาวพัฒนา หรือว่าคุยกันก่อนหวยออกเนาะพี่น้อง ครับเป็นไงครับพี่น้องโศกมันกันบ่เนาะงวดที่ผ่านมา ครับเด่น8กับมา8ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ ครับเอามือนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ
สำนักแต่ละอาจารย์ไม่พี่น้องได้
ฟังเบาแหลมเบาน้ำแดงพี่น้อง
พิจารณา
นี่แต่พอเตรียมเบา <laughs> ครับมือนี้ทั้งเบิดทั้งมวลมีอยู่17อาจารย์นะพี่น้องเนอะ17อาจารย์ดัง นะครับ
นับเบ้าแหลมไปนี่
รวมแล้ว
ครับ
ทั้งเบิด17อาจารย์ดัง เอาพอเตรียมก็จะอ่านให้ได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับเตรียมเริ่มจากอาจารย์ชมพู่ได้พี่น้อง อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งลูด2กับ3 2กับ3ครับเอาลูกคะแนนมาก่อนพี่น้องเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะขอให้ปังๆพี่น้อง เอาอย่าลืมนะพี่น้องมักชอบตัวก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมเพื่อประกันเสียเวลาพี่น้อง หนุ่มสวนยาง ครับหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูด2กับ4เอาลงคะแนนก่อนพี่น้อง2กับ4ครับ เอาบาดนีส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับเน้นที่2 4 4 9นะครับ พอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชรพี่น้อง อาจารย์กำแพงเพชรงวดที่ผ่านมานี่จับคู่แต่ว่าเลขวินเขานะครับได้ชุดวินเพิ่น6886ครับงวดนี้อาจารย์ให้มาบนล่างวิ่งรูด3กับ8พี่น้อง เอาลงคะแนนก่อน3กับ8ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรนะครับเนาะขอให้ปังๆอีกพี่น้อง เอาตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้าเก่าเด้อครับเด้อ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนนาดีโอ้งวดนี้มั่นใจคักพี่น้อง ลูดบนล่าง8ตัวเดียว8ตัวเดียว ครับอาจารย์ว่ารูด8เลยเด้อว่าซั่น แต่ว่าจับคู่มากก็มีซ้ำนี่พี่น้อง80 81 82 84 85ครับคอยปังๆเด้ออาจารย์เซียนนาดีเลย <laughs> เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ ไปต่อครับผม แต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้องพอแต้มไปไว้เดจักหน่อยนะพี่น้องเด้อแต่ว่า เอาแคปหน้าจอไว้ครับปูโคราชนะครับ บนล่างวิ่งลูด0กับ1เอาลงคะแนนก่อนพี่น้อง0กับ1เอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมง ครับอาจารย์เมงงวดที่ผ่านมาก็68เข้าตัวกลับเด้อครับเด้อ เอาหัวนี้บนล่างวิ่งรูด1กับ9 1กับ9 1กับ9ส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม อาจารย์เน้นที่3196เด้อพี่น้องเด้อ ครับฉะนั้นเราจะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เมงนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เก๊ฝนนครปฐมพี่น้อง04เข้าตรงๆเด้อครับเด้องวดที่ผ่านมาเก๊ฝนนะครับ ครับงวดนี้เจเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูด8กับ9 8กับ9ลงคะแนนนะพี่น้องเอาส่วนจับคู่แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะคอยปังๆอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07พี่น้องปู07บนล่างวิ่งรูด3กับ4 3กับ4ลงคะแนนก่อนพี่น้อง3กับ4ครับ หาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะพี่น้องเนาะ คอยปังๆงวดนี้ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยพี่น้อง ครับสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งรูด8กับ4เอา8กับ4 ครับเอาบาดนี้ส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น48ตัวเดียวพี่น้อง แต่ว่าตัวบนเน้นเฮาก็เอาได้อพี่น้องเนื้อมักตัวใดแต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวินก็ตามนั้น เอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม เอา ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง งวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อเข่าตกกลับทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้ อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำ บนล่างวิ่งลูดตัวเดียวกันนี่เอาลงจังไหนลงทีเดียวบ่8 กับ9
พอได้ ทุกเทื่อกับสองเทื่อเด้
บ่เอาสองเทื่อเอา8กับ98กับ9มันพอบนล่างน้ำกันเนาะ เอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะคอยแตกบนแตกล่างอีกงวดนี้ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู578พี่น้อง ปู578งวดที่ผ่านมากับ86ได้พี่น้องเนื้อเข้าตัวกลับ ครับงวดนี้ปูพันไหมาบนล่างวิ่งลูด1กับ2เอา1กับ2ลงคะแนนก่อนพี่น้อง ครับลงคะแนนแล้วบานส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู578เนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมกลับตัวไว้นำพี่น้องมักชอบตัวใดนะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศรีสะเกษพี่น้อง ครับปูศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาก็68เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งลูด4กับ5เอาลงคะแนนก่อน4กับ5ครับเอามา ส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะควายปังๆอีก ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสมหวังพี่น้อง ครับปูสมหวังงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งโลด9กับ7เอาลงคะแนนพี่น้อง9กับ7
หวานสิบ่มีคนเอานำ
<laughs> เอาส่วนจับคู่พี่น้องปูพเนียนที่97ได้อพี่น้องเด้อแต่ว่างวดที่ผ่านมาตัวเนียนบ่เข้านะพี่น้อง เอาฉะนั้นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู สมหวังนะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด4กับ5เอา4กับ5ครับ4กับ5เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม47 48 57 58นะครับเด้อตัวเน้น นะครับ เอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่พี่น้องมานี่พ่อแหล่นอนนางวดที่ผ่านมากับ68เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งรูด3กับ4เอาลงคะแนนก่อนพี่น้อง3กับ4เอา3กับ4ส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น46 49ได้พี่น้องเด้อ พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อที่ ของเซียนป่าตานพี่น้อง เซียนป่าตานพ่อเตรียมบ่ได้ลงคลิปได้พี่น้องเด้อ บ่ได้ลงคลิปแต่ว่าเอามาสรุปน้ำกันอยู่นี่แหละพี่น้องเห็นไหมครับ เอา บ่าวแหลมพารวยบนล่างวิ่งรูด7ตัวเดียวพี่น้องเอา ลงคะแนนก่อนพี่น้อง บาดนี้เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ฟันที่76เน้นๆนะพี่น้องตัวกันตัวร่องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนั่น ครับส่วนเลข3ตัว4ตัวกระบายสีเหลืองๆใบงามปันยัง ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องก็คือของพ่อแต้มนะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมากับ40นะครับเด้อเข้าตัวกลับ นะครับงวดนี้พ่อแต้มให้บนล่างวิ่งรูด3กับ8เอาลงคะแนนก่อน3กับ8 3กับ8บาทในส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อพี่น้อง ครับเอาไปนับคะแนนกันครับพี่น้องบาทนี้ ครับเบิดแล้วครับ17สำนักดังทั้งเบิดพี่น้อง
ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม
ครับ
ไปเบิ่งนับคะแนนครับพี่น้อง
เอานับคะแนน
โอ้ยวานจะไม่มีคนเอาน้ำเลข7ไหม
เห็นแล้วได้อพี่น้องเนาะ โอ้ ศูนย์ มี1คะแนนนะพี่น้องเด้อ1มี3คะแนน2มี3คะแนน3มี5คะแนน4มี6คะแนน8มี7คะแนน9มี5คะแนน เอาอีกแล้วพี่น้องตัวเก่าอีกแล้ว8อีกแล้วเด่นสุดเนาะ เอาเบาแหลมล่อง
ครับไม่หรือว่า48นี่
4
4เลยครับขึ้นก่อน ครับ คู่แรกครับพี่น้องครับมีหลายสำนักนะครับเนาะที่ชนกันที่48ครับผม
มี3มี3มี9เนาะ
ครับผม
ซ้ำนี่ล่ะ
เอาแค่นี้เลยเน้นๆเลย
แม่
ครับ
ฟันที่8อีกแล้วพี่น้อง
ห้ามพลาดด้วยพี่น้องกันมา48 84ดีกันเลยครับ84 83 89ครับผม เพิ่งสำ
โอ้ยคอยไม้เด้อ8นี่เนาะ
ครับยันไม้ดีอยู่48นี่ชนกันหลายอาจารย์
4884ป่ะ
ครับเรามีคืออาจารย์ก็เป็นอาจารย์สำนักที่เพิ่นเขาบนล่างหรือซ้ำหรือว่าเขามาในงวดที่ผ่านมาครับ48นี่ครับมีพอแหล่ที่49ครับอยู่ท่านหนึ่งครับนอกนั้นก็จะเป็น48อันพอแหล่ฟังอยู่ก็มีวันเด้องวดนี่
เห็นบ่
<laughs> ฟันที่ผู้เดียวเลย สุดยอดนี่ เน้นๆ
เอาลองจับคู่ให้ FC เบิ่ง <laughs> แต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อคันมักอยู่ในนี้ก็ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ48 84กลับไว้นำเมื่อทุกตัวเลยพี่น้อง
นี่ เอา เฮงๆรวยๆกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลง นะครับ ฟันที่8ตัวเดียวอีกคือเก่าพี่น้องลอง3โอ้4 3 3 3 3คะแนน9คะแนน ทอกันเนาะคะแนนทอกันเนาะ4 3 9นี่เนาะ
เนี่ยครับ ครับ
หาคะแนนทอกันเอาพี่น้อง ขอแห้งๆรวยๆปังๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอามื้อแลงพอกันเนาะพี่น้องเนาะ สองทุ่มครึ่ง พบพอกับพ่อแต้มอีกสำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้แห้งๆรวยๆปังๆกันอีกเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับสวัสดีครับผม ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอนะครับเด้อนี่คือสรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาพี่น้อง ครับเด่นสุดนะครับ8ตัวเดียว8นี้มี7คะแนนพี่น้อง เด่นที่8ล่องมากกับ4 3 9อันนี้คือพอเตรียมล่องจับคู่ให้ได้อพี่น้องเด้อ8 4 8 3 8 9หรือมัก4 3 4 9เอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ขอให้ปังๆครึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเลขวิ่งพี่น้อง ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอให้ FC ทุกคนนะครับเด้อมื้อแรกนี่เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับ เอาไว้พอกับพ่อแต้มอีกเนาะมื้อแรง สองทุ่มครึ่ง นะครับพบพอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม